สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม นี่ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ ตอนนี้ลุงพนธ์ก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมกลับมา เมืองบ้านเมืองซองครับปีใหม่ มาร่วมญาติร่วม มิตร เดินทางมาหอนตะวันที่ยี่สิบหกแล้วครับผม มากอ่ะโอ้ยปีนี้ ส่งท้ายปีเก่าด้วยกัน เป็นไข้แล้วครับผม ทอนซิลอักเสบ กะว่ากลับมาสิมีโอกาสได้ต่อนกคักๆ ผิดคาดครับผม มาถึงวันที่ยี่สิบหก ยังดีๆอยู่พอวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ เริ่มมีอาการครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็มีนัดส่งนกกับลูกค้าอยู่อำเภอลำปลายมาศก็เอานกไปส่งค่ะ <laughs> กะว่าไปต่อนกพร้อม ต่อได้ลักเดียวพี่น้องเอ้ย ไข้ขึ้นบ่ไหวครับ ว่าเป็นนกว่าสิล่วงบ่ บ่เป็นแนวนั้นครับคนล่วงก่อนครับ ก็เลยได้ เก็บกลับแล้วครับ บ่เป็นตามประสงค์เลยกะว่ามาบุรีรัมย์ หลายมือปานนี้ได้ใส่นกคักๆเด้อว่ะ สรุปก็คือบ่มีเวลาได้ใส่แล้วนอนป่วย พออาการเริ่มดีขึ้นก็ มาเก็บงานกระโจมครับผมส่งมื้อนี้ครับ ไปส่งลูกค้าอยู่ทั้งอำเภอประโคนชัยครับสามหน่วย สามลูกสามลูก งามๆครับ ส่งมื้อนี้ กำลังเตรียมของกำลังสิเดินทางนี่ครับพี่น้อง ก็ ไปเยี่ยมยามพี่น้องทางประโคนชัยนำครับ พี่น้องทางแฟนอยู่ทางคุณเหรอครับ ประโคนชัย ไปเยี่ยมยามถือโอกาสเอา กระโจมไปส่งลูกค้าพร้อมเพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับ ก็สอบถามมันว่า เฝ้าบ่ว่า ว่าปีใหม่สิกลับอยู่เสียวไปส่งให้ผมบอกบ่เฝ้า ก็ได้เฮ็ดมาเรื่อยๆครับ ก็ไปก็สิ เอาไอ้เจ้าบุญทิ้ง เดี๋ยวเจ้าบุญทิ้งไอ้ ไปให้อาจารย์ตาบ เขาผสมกับนกไอ้ตัวแม่เพื่อนเหรอครับผม ตัวแม่ตัวแม่สาย สายโยนคู่ สายโยนคูเอ่อ เป็นลูกนกของ ค่ายเอ่อตุนกต่อสิ่งอำเภอนางร่อง วัดบุรีรัมย์ครับ เป็นลูกของเจ้าสามล้อตัวแม่ ก็จะไปผสมเอา ลูกมาแบ่งกันเน็ตไซส์ครับ ก็เป็น สมาชิก คุณเคยเล่นน้ำกันเล่นนกน้ำกันเลยครับไปมาหาสู่กันอยู่เลยครับอาจารย์ ตาม ครับขออนุญาตเตรียมตัวกันครับเดี๋ยวสิ ทายพี่น้องเบิ่งได้อีกครับผม เตรียมของจักหน่อย เสียวยางเป็นน้ำแหนเนาะ มีคนนั่งข้างหลัง ของหนักใส่ข้างหลัง เอาลูกไป ไปอยู่บ้านใหม่สักเดือนหนึ่งสิ ไปหาเมียใหม่ไป หาเมียให้ใหม่ โอ้ยจะไปหาเมียให้ใหม่ ชอบไหมชอบไหม อืม โอ้ทำไมขนหลุดหมดเลยตรงนี้ ทำไมขนเจ้าหลุดหมด ไปไปบ้านไซไปหาเมียใหม่ หาเมียใหม่ให้ ไป ไปไปแล้ว เดินทาง เดินทางบ่อยๆจะได้ชิน หาเมียใหม่ เอาไปผสมผสมกับสาย สายโยนคู ว่ามึงรอติดตามผลงานมึงเหรอครับพี่น้อง ผสมเอาลูกออกมาแบ่งๆกันเล่นแล้วครับ แบ่งๆกันราคาย่อมเยา ก็ได้เล่นน้ำกัน ติดตามดู
เอารับคิริ
พอดี
เจ๊เอา
อันนี้กี่บาท
ฮะ
พอดีเอาเจ้าบุญทิ้ง
อะไรนะ
เท่าไหร่คะ
ฟรี
เอาเจ้าบุญทิ้งมาให้ อาจารย์อเนกผสม
เอาเก็บไว้ให้ปากอาจารย์งดก่อนเอาไหม แดงมาหลายได้เอามาได้หลาย
นาที่เข้ากันได้ดีอยู่ครับเบิ่ง จากลักษณะอาการตัวเมียกับย่อมอยู่นั่น
ทำน้ำพริกน้ำปลาหวานจริง
ดินหาตัวผู้ ตัวผู้ก็ส่งนั่นอยู่ ของมันเคยผ่านงานมาแล้วไม่ยากเนาะครับ
ของ คือเจ้าของมันละ
คือคือคือหนาคนนี่แหละครับ
คือเจ้าของมันละ ลูกอะไร นึกว่าผิดงาน
อืมนก
นี่ลูกเดียวกันนี่
นกอาจารย์ปราบ เลี้ยงไว้ละเดี๋ยวจังสิมาเอามันบ่มี
นี่ตัวนึงเลย
มองเลี้ยง
ตัวนึงจะพูด นี่เด้ลูกนกไอ้บักคาโนมาดูหน่อยต้องเบิ้งสีดิมาไอ้อาจารย์มา
อืม เลี้ยงไว้ก่อนออกไปบ่มีหมองไว้ดอก
นี่ นี่เป็นนกตัวนี้
นี่พุ่นเต็มหน้าบ้านสามสิบกว่าตัว
นี่ นี่ลูกไอ้ลูกบักไอ้ปังกุงตัวนี้ตัวนึง นี่โยนคูไอ้ตัวแม่โยนคู นั่นน่ะตัวข้างล่าง
อ่าแล้วมันคือบ่เอาเขาผสมกัน
บอกไอ้ลูกไอ้เอามารุ่นเดียวกับไอ้ลูกบักสามล้อ
อ๋อ มันว่าทันไง
เออนี่ข้างล่างนี่ก็มีอีกลูกนี่เลี้ยวตันเลี้ยวเลี้ยวตันชุดแรก นี่
อืม
นี่ลูกเมื่อปืนนี่เมื่อปืนกำลังมันขับ เดี๋ยวผมมาให้ไอ้ไอ้นี่กบนี่ นี่กบนี่
เอาตัวเล็กกบ
ไอ้ลูกนกไอ้
สีขาวมาแต่ผมตัวนี้แม่นบ่
หมอมันออกจากนี้
อ๋อออกจากนี้
นี่ซุ้มนี่ นี่มันเป็นออกแตกแล้วแบบนี้ มันแตกใครแล้วบ่
มีมือปืนจากกูนี่
นี่แค่นี้แหละแต่ไอ้นี่ลูกนกเนี่ยไหนมันขัดกบ
สองคู่
แต่ไอ้นั่นนี่คู่นึงไอ้คู่ก็ทิ้งน่ะนะ
นั่นละไอ้ตัวตัวอื่น
นี่
อืม
ตัวผู้แต่ตัวผู้เนี่ย
ตัวอื่นเศร้าผสมเลย เศร้าผสมเอาผสมผสมไอ้โยนคู่ชุดเดียว
เออ เออ
ตัวเดียวเอาเอามือปืน
อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้เสียนุไอ้ไม้ไอ้ลูกปลาลอยไอ้ไอ้คู่อ่างสามสี่คำไอ้ตัวล่างน่ะ
อืม
อันนี้ลูกลูกขนุน
นั่นแหละ นั่นแหละเคลียร์มือปืนให้ว่างอันอันนั้นมือปืนมีตัวเดียวทีนั่น
ไหน
นี่นะอยู่นี่นะเนี่ยมันมือปืนโมแม่นมัน
เออ เออนี่คู่นี่คู่หนึ่ง
เอามันคือมีตัวเดียว
ไอ้นั่นลูกมันไอ้แม่ไอ้มันตายไปตัวนึงลูกไอ้แม่ไอ้ที่ตายผมว่านั่นนี่
ตัวผู้ตัวแม่ ตัว
จากเลยไอ้ตัวตัวนึงไม่ตายเนี่ย
อันนี้อันนี้ตัวผู้ตัวแม่
จากบ่ดูกัน
มันเคยฟักยัง
บอกว่าไอ้นี่ลูกนก รุ่นหนึ่งไฟฟ้า
อืม
อันนี้รุ่นนู้นก็ออกเดี๋ยวก็ออกใครออกแล้วเนี่ย พอดีเลยรุ่นนี้ก็ออก
ละพยายามเห็ดพยายามเห็ดมือปืนให้ว่าง
ออกแล้วมั้งเนี่ย มันแตกหรอวะ
ก็มีไข่ก็มี
โอ้นี่นี่ จับกัน
สั่งมัน
ใครออก นี่มือปืนนี่มั้ย
ว่าวันนี้สิได้กลับแล้วดิเฝ้าเดินทางมีโปรแกรมไปร้อยเอ็ดต่ออีก ไป
ไป
ไปล่าละวันนี้อ้าวสวัสดีครับ
ครับ
มันมัน